สบายดีเนาะ ພົບກັບລູກຊາວນາອີ່ຫຼີເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະໄດ້ອອກມາໄຮ່ເນາະ ເຮົາຊິມາໄຖສວນມັນເນາະ. ສວນມັນເຮົາເອົາລົດໄຖນ້ອຍເນາະ ໄຖເອົາ ລົດໄຖນ້ອຍ. ນີ້ເຮົາໄດ້ຂັບມາແລ້ວ ເຮົາກະຈອດປະແມ່ນ ມ້າງໃສ່ຕີນເຫຼັກ ໃສ່ໝາກໄຖເນາະ ໃສ່ໝາກໄຖສອງຜານເອົາເນາະ. ໄຖຄືເຮົາໄຖນາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮົາມາຍົກຮ່ອງ ເພາະມາຍົກດ້ວຍອັນນະ ດ້ວຍລົດໄຖເນາະ ລົດໄຖນ້ອຍ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ລົດຟອດຄູໂບຕ້າໃຫຍ່ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ຍົກຮ່ອງເນາະ. ເຮົາລົດໄຖນ້ອຍກໍຍົກກໍງາມພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິມາພາມາເບິ່ງເນາະ. ນີ້ເຮົາໄດ້ຍົກໄວ້ແລ້ວ ດຽວງາມເຕີບພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ລົດຟອດລົດຫຍັງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ລົດໄຖເຮົາທຳມະດານີ້ກໍໄດ້. ວິທີຍົກງ່າຍໆ ລະອຽດ. ນີ້ຮ່ອງເຮົາໄດ້ຍົກແລ້ວນີ້ ຕົງນີ້ ເຮົາໄດ້ຍົກຄູ່ ເຫັນບໍ່? ເຮັດຄູ່ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບຄັນນາໂລດ ບາຍນີ້ ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ຍົກແລ້ວເນາະ. ທີ່ຍົກເຮົາກໍງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມັກຮ່ອງສູງລົງ ຮ່ອງຕ່ຳກໍເຮົາປັບໄຖເອົາເນາະ. ມັກສູງໆ ເຮົາກໍປັບລົງທີ່ເລິກ ມັນຈະອັນນັ້ນ ຂີ້ດິນຂຶ້ນສູງເນາະ. ນີ້ ນີ້ເປັນຄູນີ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ເຮົາຍັງຂ້າງນີ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ທັນຍົກນີ້ ເພາະເຮົາຍັງໄດ້ ນີ້ເດ້ ຜູ້ຂັບຫັ້ນເດ້ ປ່ຽນກັນຂັບເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ດຽວເຮົາຊິພາມາເບິ່ງເນາະ ວິທີຍົກເນາະ. ເຮົາຈະໄຖ ໄຖ ໄຖ ຮ່ອງທີໜຶ່ງ ຮ່ອງທີສອງ ຮ່ອງທີສາມເນາະ.
นี่มันมีสามร่องนี่ นี่ร่องที่หนึ่งนี่ ที่สอง ที่สามนี่ นี่สาม เฮาใส่หมากไถสองผานเนาะ รถไถเฮานี่แหละ เฮาใส่ซ้อนคันเนาะ ใส่บ่อนซ้อนคันเนาะ บ่แม่นใส่อยู่กลางเนาะพี่น้อง ใส่บ่อนผานซ้อนคันเนาะ นี่ฮะ ที่ให้พามาเบิ่งเนาะ นำมาเบิ่งนำรถไถนี่ มักปลูกแต่คู เฮาก็ไถเอาพี่น้อง แต่ว่าใช้เวลาเนาะ รถไถมันก็บ่ไวดอก แต่มันละเอียด คูมันก็ พู้น ผู้ขับรถไถก็อันนั้นได้ <laughs> นี่ เพิ่นสิอวย นี่ จะว่าไผ นี่ โอ้ ไถเอาฮอดเกิบพู้น นี่ เฮาจะบ่เอาร่องตัวนี้ ร่องตัวนี้ แล้วก็มาร่องตัวนี้ เฮาจะมาเก็บเอาร่องตัวนี้ ใส่หมาก ใส่ผานเนาะ ผานซ้อนคัน ผานซ้อนคันเอา
ซูเฟอร์เฮาก็ไล่เขียดเนาะพี่น้องตอนนี้ ไถไฮ่เขียดหมูหลาย ไถสวนยกร่อง ด้วยรถไถนาเดีนตาม จ้าพ่อแม่พี่น้อง เศรษฐกิจครอบครัวประหยัดรายจ่ายเนาะ รถไถน้อยเฮาก็สามารถยกร่องได้ อาจสิบ่งามคือรถใหญ่เพิ่นเนาะ แต่ก็สามารถเป็นร่องได้ ยกขึ้นเป็นคูใหญ่ สูงเนาะ โชเฟอร์เฮาก็ไล่เขียด อาหารเนาะ <laughs> ได้ทุกอย่าง
เนาะ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจเนาะ ผู้ติดตามเนาะ คลิปเฮาจนจบเนาะ วันนี้เฮาก็บ่มีหยัง เฮามาถ่ายคลิปเกี่ยวกับไถร่องมันเนาะ แล้วก็ฝากติดตามเนาะ ทางช่องยูทูบเนาะ พิมพ์คำว่าเนาะ เป็นภาษาไทยเนาะ ลูกชาวนา ยาวาง อินดี้ แล้วก็ยาวางเนาะ แชนแนล เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แชนแนล แล้วก็ขอขอบใจเนาะ